เอาวันนี้มา test คัน มุมกล้องแปลกๆหน่อยนะครับ test คัน โอ้ test คันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง weight นี่ weight 2.5 ปอนด์นะ โอ้ยยังอ่อนอ่ะอ่อนมากนะครับ อันนี้เป็นคัน UL ที่แบบอ่อนมากๆนะ เรามา test บ่อเดิมนะครับ บ่อที่ บ่อรับนะบ่อรับ ลอง test ดูว่ามันจะตีไกลไหม โอ้มันตีไกลนะ แต่จะเกียร์ยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแขนเดียวนะครับ รอกตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะ รอก ครบรอบ มันเป็นครบรอบ50 ปีของชิมาโน่นะครับ ตัวนี้ กัดแล้วครับ โอ้โห <laughs> วัดไม่ติดนะเพราะว่ามันอ่อนมาก คันอ่อนมากๆนะครับ มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อย นี่ครับ ตัวเบ็ดนี้ มันจะเข้าง่ายเพราะว่า จะมีตัวเสริมนะ แต่ผมจะเอาให้ดู นี่ครับ พอกัดตรงนี้ ตัวเบ็ดเนี่ยจะโผล่ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวดูอีกที มันวัดไม่ได้เลยนะวัดแล้วก็ ไม่ติดนะครับ ต้องเอาอีกคันหนึ่งมา ใหม่สิ คันอ่อนไปนะ ก็ อยากเทสก็เอาไว้เวลาที่ ตีน้ำไหลนะครับ ตีน้ำไหลในปกติเนี่ยกระสูบมันจะ พอมันงับแล้วมันก็จะไปเลย อันนี้ปลาช่อนเราต้องวัด แล้วมันวัดไม่ติดนะ เพราะมันอ่อนเกิน บ่อนี้ก็จะเลี้ยงด้วยเหยื่อสดนะครับ ก็จะใช้ ปลากัดในการเลี้ยง เวลาเขาคัดปลากัดเนี่ยเขาก็จะเอา ปลากัดลงไปให้กัดให้กินนะครับ สงสัยมันคงจำเหยื่อได้ กัดแล้ว ติดแล้ว นี่ ดู action คันครับ มุดอย่างเดียวเลย ติดแล้วนะครับ นี่ คือตัวเบ็ดติดง่ายมากนะครับแต่ก็ เราก็ต้องเสียเหยื่อไปเพราะว่ามัน เป็นเหยื่อที่ ขาดง่ายมาก นี่เลยหนึ่งตัว นี่ครับ ติดแค่นิดเดียวเองนะติดขอบนิดเดียวนะครับ ติดขอบนิดเดียว นะครับคันผมบิ้วเองอันนี้ก็ตัดมาส่วนตัวนี้ ผมก็ เขาเรียกอะไร เอามาสวมเนาะแล้วก็หาตัวนี้เข้ามาเสริม ครับ ปลาอ้วนครับ เลี้ยงเหยื่อสดก็อย่างนี้แหละ ปล่อยน้องไปครับ ไปแล้ว เรียบร้อยครับผม